ยังไม่แกะสักมุมนะ น้ำย้อยเป็นเลือดเลย สภาพแตกมาก ไหวไม่ไหว แตกหมดเลย ไรแดงจะมาที่ปลานี่แหละ น้องจอยไปเอาชามใหญ่ๆมาให้แม่หน่อยเถอะ เขาก็แพ็คมาอย่างดี อ้าย
ไหนให้ใช่ไหม เย้
เลือดเต็มเลยอะ
อะไรนะ เลือดเหรอ
อาหารปลา มันเน่าหรือเปล่า
เหมือนเลือดงูเลยเนี่ย
อันนี้แตกไหมก่อน
ไม่ค่อยแตกอะแต่ละอันแตกแตก เนี่ยข้างหลังมันแตก
อ๋อ มันแตกข้างหลัง
เย้
เหม็นอ่ะ
อันนี้แตกไหม
อันนี้ไม่แตก
กินอะไรไม่รู้
ของเน่า
แม่ไม่เคย
บอกว่าให้เอาชามใหญ่ๆที่มันล้างน้ำได้น่ะ ใหญ่ๆดิ ที่มันเป็นกะละมังอะ คือแตกพังหมดทุกอัน สภาพ น่าจะเป็นที่ขนส่ง